ครับ
และหลายท่านเจรไนเจรไนเจรไนแม่หุ่นอย่างนี้
เชียงยืนก็
อนาคตไกลด้วย
เชียงยืนก็มวยเยอะนะครับ ดูหุ่นนี่โอ้โหผ่านเลยครับ
เอองูเห่าเพชรเก่าอ่างูเห่าเพชรเก่าครับเนี่ยตัวนี้ บนเวทีครับท่านตำรวจรักมวยครับท่านสารวัตรหนึ่งครับถอดมงคลให้กับ
แดง
ฝั่งแดงครับเพชรพลายงามแม่ท่านสารวัตรสวัสดีครับ ท่านเป็นรองผู้กำกับนะครับ ท่านเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่ ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับนายตำรวจรักมวยฝั่งแดงฝั่งน้ำเงินนี่คือป๋าขุนที่ถือว่าเป็นพ่อบ้านของดาบรันสารคามแม่เป็นทีมงานมาเพียบเลยครับอ่าอ้าว
ตำรวจ
ถือว่าเป็น มวยของนายตำรวจแต่บนเวทีนั้นคือเป็นเกมกีฬาของนักสู้ของลูกผู้ชายกีฬาคือกีฬามิตรภาพยังเหมือนเดิมพี่น้องยังเหมือนเดิมครับอ่าเพราะว่าท่านสารวัตรหนึ่งท่านรองผู้กำกับก็ เป็นน้องชายของท่านผู้กองกำนันสารคามด้วย
โอ้ตำรวจ หัวใจมวย
อ่าตำรวจรักมวยครับ อ่าดูกันดีๆพี่น้อง สี่พัน บาทก็นี่
ยกที่หนึ่งเองนะครับ คู่นี้ปาดหัวตัวเท่าครับ รูปร่างหน้าตาผิวความสูงต่ำดำขาวนี่ใกล้เคียงกันมาก มวยซ้ายกับมวยขวาอีกคู่หนึ่งแล้วครับ น้ำเงินซ้ายแดงขวา ระหว่างกำมะลาไสยกาฬสินธุ์กับเชียงยืนมหาสารคาม มาแล้วสงกรานต์บ้านนามาแล้ว
อ่าอาจารย์ เพลงสงกรานต์นานาชาติเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์นานาชาติทั่วโลกเลยนะ
เขาจะแปลเป็นหลายภาษาแล้วครับ
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วสงกรานต์บอกว่ารัฐบาลบอกว่ามีจะให้ยี่สิบเอ็ดวันเหรอ
ยี่สิบเอ็ดวันครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้ำใส่มาเล่นเนาะประเดี๋ยวเนาะ
ฝนกับพ้นตกบัดเนี่ย
<laughs> แรงไหมครับที่บัวคอ ฝนตกแรงไหมไม่แรงเนาะ
เห็นตกหลายที่แต่ที่นี่ไม่ตกเลย
อ่าครับครับ
มันไม่เคยตก
อ่าโอเคครับเหมือนกันเหมือนกัน โอ
เออ้สงกรานต์บ้านหน้าก็ยังมวนกับเจ้าบ้านเนี่ย
แมนครับ แดงนี่เพชรพลายงาม ในขณะที่นำชัยอดีตก็คืองูเห่าเพชรอ่า
งูเห่าเพชร
ไม่แน่ครับ เดือนหน้าสองเดือนนี่ชัยชนะจะต้องออกตู้ทูยี่สิบสี่แน่นอนครับ
โอ้โหแน่นอนนั่นคือสิ่งที่นักมวยใฝ่ฝันแล้วครับ
รายการวันนี้บางส่วนส่วนใหญ่ก็ รายการเพชรยินดีอีสาน เพชรยินดีอีสานนี่ผู้กองรันสารคามนี่เป็นเป็นผู้เสนอทั่วอีสานนะเข้าสู่ศึกเพชรยินดีครับ
โอ้ ครับครับ ใครจะเข้าใช่ไหม
ครับผม โอ้ยเห็นไหมดูคู่นี้
นี่ยก ยกแรกยังเป็นการประลองกำลังนะครับวัดกำลังแขนกันอยู่ ดูกำลังแขนว่าใครจะปล้ำได้ดีใครจะรัดยังไงวัดระยะ ความห่างของหมัดความห่างของแข้ง แต่ว่าไม่ถอยเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ว่าปลายเท้าแตะปลายเท้าเลยครับ โอ้โห หมัดซ้ายหมัดเดียวได้เรื่องเลยหลับคามุมโอ้โหแม่นมากครับ โอ้โหหมัดซ้ายของนำชัย จิ้มเข้าปลายคางครับล่วงครับ โอ้อาจารย์เลวัฒน์จะไม่ได้เงยหน้าดูเลยเมื่อกี้ คู่นี้ ยกแรกเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ความแรงของ หมัดนำชัยดาบรันสารคามครับจิ้มไปที่ปลายคาง
อาจารย์น็อกก่อนสามยกวันพรุ่งนี้ไปรับได้ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ